สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็ยังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับและที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คืออำเภอโป่งน้ำร้อนนั่นเองครับอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับซึ่งเป็นอำเภอที่ติดกับชายแดนประเทศกัมพูชานั่นเองครับแล้วก็เกษตรกรที่นี่นะครับส่วนมากนะครับจะทำสวนลำไยครับแล้ววันนี้นะครับที่ที่ผมยืนตรงนี้เนี่ยก็คือสวนลำไยในอำเภอโป่งน้ำร้อนครับซึ่งสวนลำไยในสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านเลยทีเดียวครับแล้วก็กลางเดือนนี้นะครับก็จะมีการเก็บลำไยครับซึ่งเข้าสู่หน้าของลำไยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาชิมลำไยในสวนกันแบบสดๆร้อนๆเลยครับคือเราแกะกินจากต้นเลยครับมาครับตามผมมาครับ
สวัสดีครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับผมก็ยังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีตอนนี้ผมอยู่ในสวนลำไยของ คุณยายสมทรงครับ นี่ครับข้างหลังผมแล้วรอบๆผมนี่คือ สวนลำไย ลำไยเนี่ย กำลังจะเข้าสู่หน้าของการเก็บเกี่ยวแล้วครับนี่ครับ ลำไยนี่แบบว่าดกเต็มต้นเลยข้างหลังผมนี่เอง นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูเรื่อยๆครับ คือตรงนี้เป็น ที่ตั้งนะครับก็คือเป็นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนครับจังหวัด จันทบุรีนั่นเอง นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนลำไย เดี๋ยวดูภาพจากมุมสูงครับที่ผมบินให้ดูไปดูมุมสูงกัน
ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับลำไยนะครับลำไยนะครับมีธาตุแคลเซียมสูงครับมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้กระดูกและฟันเนี่ยครับแข็งแรงครับลำไยเนี่ยครับมีธาตุฟอสฟอรัสที่มี ส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดจากข้ออักเสบได้ครับแล้วก็ลำไยเนี่ยครับมีธาตุโซเดียมช่วยให้เส้นประสาทและก็กล้ามเนื้อในการทำงานเนี่ยครับได้เป็นอย่างปกติลำไยนะครับมีธาตุโพแทสเซียมที่มีส่วนช่วยให้มีสติปัญญาจิตใจร่าเริงแจ่มใสได้ครับ โดยส่งผลให้ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงที่สมองครับ แต่มีคำเตือนนะครับถ้าเกิดว่าใครกินเยอะเนี่ยก็จะเป็นร้อนในครับอันนี้เป็นเฉพาะบุคคลนะครับ
นี่ครับและนี่ก็คือสวนลำไยครับของยายสมทรงครับนี่ครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลำไยเยอะเยอะมากๆเลยครับอันนี้นี่คือกินได้แล้วนะครับเนี่ยลำไยเนี่ยกินได้แล้วกินได้แล้ว เดี๋ยวอีกประมาณกลางเดือนเขาก็จะเก็บกันแล้วครับ ตอนนี้ผมพาเดินเข้ามา เห็นไหมครับดกเต็มต้นเลยครับดกเต็มต้นเลย วันนี้เป็นวันที่2 มกราคมนะครับเราก็ยังไม่ได้กลับไปที่กทมเพราะว่า ภารกิจของเรายังไม่จบ เพราะว่าทริปการเดินทางของเราเรายังต้องไปอีก หลายที่ครับ อย่างที่บอกว่า เป็นการเริ่มคลิปที่ดีมากของปีใหม่ปี 2568 ของผมเองแล้วของค่ายหนุมานฟิล์มเองครับเป็นการเริ่มต้นที่ดี นี่เห็นไหมครับ ลำไยทั้งนั้นเลยข้างหลังผมนี่สองข้างทางมีแต่ลำไยทั้งนั้นเลยครับนี่ดกเต็มต้นเลยต้นนี้ดกเต็มต้นเลยนี่ ดูครับทุกคนนี่ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูใกล้ นี่เป็นพวงเลยเป็นพวงเลย นี่เห็นไหมครับนี่ลำไยลำไย เดี๋ยวเราจะเก็บไปฝากทุกคนกันใครอยากได้ คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมจะเอาไปฝาก เพื่อนๆทุกคนใครอยากกิน ลำไยสดๆจากสวน คุณยายสมทรงครับนี่ เต็มเลยครับเต็มต้นเลย ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คืออำเภอโป่งน้ำร้อนครับ อำเภอโป่งน้ำร้อนเนี่ยเป็นอำเภอที่อยู่ในจังหวัด จันทบุรี ซึ่งเป็นอำเภอที่ติดกับ ชายแดนครับชายแดนกัมพูชา ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวได้ครับที่นี่เนี่ยเขาจะดังเรื่องมีการ มีล่องแก่งด้วยแล้วก็ โดยส่วนมากเนี่ยคนนี้เนี่ยครับจะปลูกแต่ลำไย นี่มีลำไยเยอะมากๆเลยเดี๋ยวผมพาเดินดูเรื่อยๆเลย ไป เมื่อกี้นี้ผมเอาโดรนขึ้นบินดูมุมสูงให้ ทุกคนได้ดูแล้วครับเป็นไงครับสวยงามไหม อากาศที่นี่ช่วงนี้ไม่ค่อยร้อนนะครับช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ อากาศเย็น เมื่อคืนนี้เราไปนอนในบ้านสวนที่ในอุทยานเขาสอยดาวมาโอ้โหหนาวมากๆ ไปครับเดินดูกันครับ เยอะมากๆออกเต็มต้นเลย นี่ เต็มต้นเลยครับท่านผู้ชมนี่ โอ้ ใครอยากมากินแบบสดๆมาได้เลยครับที่นี่เลยที่สวนนี้เลยครับ ไปเดินดูต่อ เยอะมากเยอะมาก เต็มต้นเลยเห็นไหมครับเต็มต้นเลยเต็มต้นเลยนี่ ดกมากลูกดกมาก เดี๋ยวจะกลับไปฝากเพื่อนๆ เอาไปฝากผู้ปกครองหนุมานฟิล์ม ก็คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ การเข้ามาอยู่ในค่าย หนุมานฟิล์มแล้วนะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ต้อง มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมก็อย่างที่บอกว่ามันมีทั้งเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็มีแบบฟรีก็มีเยอะแยะมากมายเพราะผมอ่ะ ได้ทำคลิปใน YouTube เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นสอนการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวการเป็นนักแสดงครับผมสอนเยอะแยะมากมายเลยครับ ในคลิปก็ให้ทุกคนไปเปิดดูกัน แล้วก็เรื่องของการที่ ทำรายได้ จากโซเชียลมีเดีย ยิ่งใครทำเยอะก็ได้เยอะครับบางคนเนี่ย เขาทำเนี่ยเขาได้เนี่ยบางคนนี่เขาได้เงินเดือนเป็นแสนเลยนะครับ จากโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook เนี่ยครับก็อยากให้เยาวชนเนี่ยครับหันมาใส่ใจเรื่องพวกนี้ หรือว่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองบางคนในเงินเดือนก็หลายหมื่นนะครับ จากสื่อโซเชียล แล้วก็มีผู้ปกครองของเด็กหนุมานเนี่ยครับได้หลายคน ที่ มียอด รายได้จากด้านนี้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกคลิปทุกการเดินทางของผมเนี่ยครับทุกๆที่เนี่ยมีสตอรี่เป็นของตัวเองแล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากเลยครับสถานที่ทุกสถานที่ที่ผมไปเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลน้ำตกและถ้ำต่างๆครับทุกๆที่มีสตอรี่เป็นของตัวเองครับแล้วก็มีบันทึกแล้วก็มีตำนานเรื่องเล่าแล้วก็บันทึกของสถานที่นั้นๆครับ อย่างที่บอกครับว่าการท่องเที่ยวของผมเนี่ย มันคือสัจธรรมอย่างหนึ่งครับเมื่อคุณได้ไปแล้วเนี่ยคุณได้รู้วิถีของชาวบ้านรู้วิถีของชุมชนนั้นๆเนี่ยครับเมื่อเรากลับไปทำงานแล้วอ่ะ เราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นมีสมองที่คิดปลอดโปร่งขึ้นก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะครับถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างเนี่ยก็หาเวลาว่างมาเที่ยวก่อนที่อายุของเราจะเยอะแล้วเนี่ยแล้วเราจะไปไม่ไหวครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนลำไยโป่งน้ำร้อนนะคะสวนลำไยคุณยายสมทรงนะจ๊ะ สวนลำไยของบ้านดิฉันเองค่ะนี่ดูทุกคนดูลูกนี้ แต่จะบอกว่าตัวนู้นใหญ่นู้นใหญ่ บูมเก็บเดือนไหน
ประมาณ 2 อาทิตย์2 อาทิตย์
อีกประมาณ2 อาทิตย์นะคะ จะบอกให้ นี่อันนี้นะ นี่มาเดี๋ยวจะกินให้ฟัง
ไปเดินไปด้วย เดินเลาะไป
ได้หรือเปล่าลังอ่ะ มา เอาไปกินด้วยนะบูม เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู กินต้นไหน ไปต้นไหน
ไปนู่นตรงนี้เยอะเนี่ย
โอ้อันนี้ดกมากต้นนี้ดกมากทุกคนมาดู ต้นนี้ก็จะดก ดกแบบ ดกมากๆเลยนะ พอมันดกปุ๊บลูกมันก็จะเล็กเพราะว่ามันจะแย่งสารอาหารกัน เห็นนะ
เห็นแล้ว
มันดกเกินไป สำลิด ต้นนี้ดกอะ เดี๋ยวขอแกะโอ้ลูกนี้ลูกใหญ่ เดี๋ยวกินให้ฟังดูนะ พ่อชอบเลยลำไยเนี้ยมันเป็นลำไยเนื้อนุ่ม เนื้อที่เราบอกคืออะ ลำไยเนื้อใสเขาเรียกอะไรนะเนื้อ อร่อยอะต้นนี้ อร่อย ทุกคนดูรอบๆเห็นนะ อยากกินไหมตากล้องอยากกินไหมตากล้องอยากกินลำไยไหม ดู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 ทุกคนดู ร้อน เราต้องไปข้างบนนะเรายังไม่ได้ไปข้างบนเลยนะ ยังไม่ได้ไปข้างบนข้างบนจะแบบจะดก ตรงปากทางแล้ว เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เราต้องเดินเป็นแถวนะ เดินหลงไม่รู้นะ ถ้าไม่เดินเป็นแถวถ้าเดินไม่เดินเป็นแถวเธอหลงไม่รู้นะ โอ้ โอ้คนดูลูกนี้ แต่เราไม่ชอบนะ ดูลูกนี้ แต่เราไม่ชอบนะลูกใหญ่แบบนี้เราชอบกินลูกที่มันแบบเนียนๆนวลๆ แบบนี้มันจะเหมือน โอ้ย เหมือนเปลือกหนาแล้วก็เนื้อมันจะหนาเฮ้ยมีผึ้งด้วย